ครับหลังจากที่นักศึกษาทำการทำไฟล์ login นะครับแล้วก็ตรวจเช็คในส่วนของ login นะครับเพื่อทำการยืนยันผู้ใช้งานเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของการออกแบบดีไซน์ นะครับอันดับแรกเลยนะครับเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการดีไซน์นะครับในรูปแบบของสไตล์ นะครับซึ่งตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่ไฟล์ form login นะครับเปิดไปที่ view code นะครับ จากนั้นสังเกตดูว่าถ้าเป็น input type text ปกตินะครับ โปรแกรมจะทำการ generate รูปแบบโครงสร้างให้เองอัตโนมัตินะครับ ในโค้ดของ HTML สามารถที่จะใส่ไซส์ได้นะครับเป็นความยาวนะครับหรือแม้กระทั่งใส่ในรูปแบบของความสูง นะครับใส่ในรูปแบบของ y ได้นะครับแต่ในที่นี้ผมจะขอสร้างในรูปแบบของสไตล์ นะครับสไตล์จะเป็นการสร้างโครงสร้างที่เหนือกว่า HTML นะครับในรูปแบบลักษณะนี้จะเป็นการกำหนดนะครับที่มีลักษณะเป็น JavaScript นะครับโดย จริงๆแล้วเดี๋ยวผมจะพานักศึกษาทำในส่วนของ CSS นะครับเพื่อจะได้เป็นการกำหนดโครงสร้างของเว็บให้ตายตัวไปเลยนะในที่นี้ขอสาธิตการสร้างโครงสร้างแบบสไตล์ก่อน นะครับ เปิดแท็กสไตล์ขึ้นมานะครับจากนั้นผมจะให้ text box ของผมมีขนาดที่สูงขึ้นนะครับใส่ height เข้าไปครับ30 px pixel นะครับแล้วก็ในส่วนของความยาว นะครับ y ประมาณ 60 px นะครับจากนั้นนะครับก็ต้องปิดด้วย semicolon เสมอนะครับเพื่อจะได้เป็นการจบประโยคนะครับในส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของ border นะครับคือเส้นขอบ นะครับในที่นี้เส้นขอบผมจะให้เป็นสี ออกสีเทาเข้มๆนิดนึงนะครับเคาะวรรคนะครับก็จะเป็นรูปแบบลักษณะของเส้นขอบในที่นี้ผมจะให้เป็นลักษณะของ solid นะครับเป็นเส้นตรงนะครับมีขนาดอยู่ที่1 px นะครับปิดนะครับจากนั้นลองทำการเซฟครับ แล้วให้นักศึกษาทำการรันดูครับ ผลลัพธ์ปรากฏว่ามีความสูงนะครับอยู่ที่30พิกเซลความยาวอยู่ที่60พิกเซลนะครับถ้าหากนักศึกษาดูแล้วไม่ นะครับไม่พอใจหรือว่าไม่สวยงามนักศึกษาสามารถทำการปรับได้ตามใจชอบ ในส่วนของ y ผมปรับเพิ่มเป็น150 นะถ้านักศึกษาทำการปรับแต่งเสร็จแล้วนะครับ นักศึกษาก็ นำก๊อปสไตล์ชุดนี้นะครับ ไปวางไว้ในส่วนของ text password ในจุดต่อไปได้ นะครับ จะทำให้ input 2 ตัวนี้มีลักษณะที่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ submit นะครับ นักศึกษาก็สามารถที่จะทำการสร้างสไตล์ได้เช่นกัน นะครับ เช่นตรงนี้ผมจะสร้าง submit ให้มีสไตล์ลักษณะนะครับ มีความสูงนะครับ ความยาวเหมือนกันเลยในส่วนของ text box เนี่ยก็จะมีลักษณะเหมือนกัน นะแต่ทีนี้ในส่วนของ นะครับสไตล์ของ submit นะครับ ทางที่ดีนะครับ นักศึกษาควรที่จะสร้างให้มีรูปแบบ นะครับ ที่มีลักษณะเป็นมิติ นะครับ นั่นก็คือเส้นขอบ border นั้นควรจะเป็นในรูปแบบของ inset นะครับเป็น inset ครับที่มีลักษณะที่ มีความนูนนะครับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ inset นะครับ จากนั้นก็ใส่ border นั้นให้สูงขึ้นหน่อย นะครับ จะใส่ background ได้ครับ เป็น background image สามารถได้ทำการบ้าวหาลวดลายได้ นะครับ save นี่ครับจะมีลักษณะ นะครับที่เปลี่ยนไป นะครับ ทีนี้นะครับถ้าหากนักศึกษาไม่ชอบจุดไหนก็สามารถที่จะทำการปรับนะครับ ให้มีลักษณะที่ นะครับ ตรงตามความต้องการของนักศึกษานะครับ โดยการปรับที่สไตล์ก่อนนะครับ จากนั้นเดี๋ยวผมจะพานักศึกษาไปเข้าอยู่ในรูปแบบของ HTML5 ออกแบบดีไซน์นะครับ ในรูปแบบของ โครงสร้างที่ไม่มี table นะครับ